ส่วนมากที่ผมเปลี่ยนประมาณ 2-3 รอบแล้วค่าแรงก็อยู่ประมาณ400 บาทนะครับผม โอเคนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยนะครับก็400 บาทนะครับค่าแรงนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับไรเดอร์ทรัคอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็ มาเปลี่ยนน็อตล้อนะครับเพราะว่าน็อตล้อมันขาดนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะครับผม นี่นะครับมันก็ขาดอยู่ประมาณนี้นะครับ มันขาดทั้งตัวนอกและตัวในนะครับผม เดิมทีมันขาดอยู่2ตัวนะครับแล้วก็มาขาดเพิ่มอีกนะครับ อีก3ตัวนะครับเป็น5ตัวเลยนะครับ พอมันขาด5ตัวแล้วก็ไปไม่ได้แล้วนะครับผมยังไงก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับผม ก็เลยแวะเข้าร้านยางนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วร้านยางทุกร้านนะครับก็สามารถเปลี่ยนน็อตล้อให้เราได้นะครับแล้วก็บวกค่าแรงไปนะครับแล้วก็ เป็นค่าน็อตก็อยู่ประมาณชุดหนึ่งก็ประมาณ250 บาทนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ขออนุญาตจากทางร้านเรียบร้อยนะครับว่าขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับเพราะทางร้านจะเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับว่า เรา คนขับรถบริษัททุกคนนะครับสามารถต้องถ่ายรูปไปส่งบริษัทได้นะครับผม อันนี้ก็เลยถ่าย วิดีโอมาได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับช่างก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม ก็ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ก็ไม่ได้บันทึกเสียงแต่ประการใดนะครับเพราะว่า เสียงมันดังนะครับเสียงจากภายนอกมันดังมากเลยนะครับผมเพราะว่าจอดอยู่ข้างถนนนะครับผม ก็เลย มานั่งพากเอานะครับผม นี่นะครับพอถอดออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนน็อตนะครับผม ก็ถอดเสาหลักในออกมาก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเสาหลักในเข้าไปนะครับผม หนึ่งชุดมันจะมี2ตัวนะครับมีตัวในกับตัวนอกนะครับผม ก็ช่างที่มีความชำนาญก็มันจะไม่ยากนะครับผมเพราะว่าเขา ทำมาประจำอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ทำง่ายนะครับ นี่นะครับช่างก็ได้แนะนำว่า ให้เราเปลี่ยนหลักนะครับให้ดูดีๆนะครับว่าเสาไอ้น็อตหลักนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีจะดูยังไงนะครับให้ดูว่าเป็นสีที่ว่าชุบ นะครับชุบกันสนิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับมันถึงจะดีกว่านะครับผม อันนี้ช่างจาระบีไม่มีนะครับผมก็เลยเอาจาระบีหน้ารถมาให้ช่างนะครับซึ่งเป็นจาระบีของเทนนะครับ ถามว่าใช้กับน็อตล้อดีไหมไม่ดีนะครับผมไม่ดีนะครับน็อตล้อ ที่ดีนะครับจะเป็นของ พวกฮีโน่หรือไม่ก็ของอีซูนะครับผมถึงจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็ ใช้ไปก่อนนะครับดีกว่าไม่มีนะครับพอดีมันเห็นมันแห้งอยู่แล้วนะครับก็เลย เอามาป้ายสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ช่างก็ใช้เวลาใส่นะประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่ ตอนที่ผมใส่นี้คือต้องมานั่งรอร้านอะไรเปิดนะครับผมเพราะว่าช่างมีน็อตไม่ครบนะครับ มัน เหลือที่ร้านน้อยนะครับ ช่างก็ใส่ฝาครอบนะครับแล้วก็ใส่ยิงน็อตล้อก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับผม ถ้าใคร ขับรถบรรทุกนะครับมันตรวจ เช็คน็อตล้อกันด้วยนะครับผมเดี๋ยว ล้อหลังจะ แซงล้อหน้านะครับผม มันจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ที่ผมเห็นนะคือมัน ขาดมา2ตัวแล้วก็เลยมาสังเกตอยู่บ่อยๆนะครับผม แต่อันนี้เริ่มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม
โอเคครับก็ ใส่น็อตเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ทั้งหมดนี้รวมค่าแรงก็ 1,900 บาทนะครับผม อันนี้มันน็อตหลักใหญ่นะครับ คือจริงๆแล้วเปลี่ยนแค่นี้นะครับเปลี่ยน6ตัว1ตัว2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็ น็อต หลักใหญ่นี่เป็นน็อตเก่านะครับผม จริงๆแล้วมันมีน็อตหลักใหญ่อ่ะเป็น4ตัวนะครับของผมที่ใส่มามัน4ตัวมันขาดไป2นะครับ ก็เลยเหลือแค่น็อตหลักใหญ่2ตัวนะครับผมเพราะตัวเล็กขาดหมดเลยนะครับคือมันไม่ได้ขาดเสียทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันก็ สภาพไม่ดีแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนทั้ง6ตัวเลยนะครับ ชุดหนึ่งก็250 บาทนะครับผม ถามว่าดีแพงไหมมันก็นะครับพอตัวนะครับประมาณนี้นะครับราคา ยืนพื้นอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาเปลี่ยนน็อตล้อนะครับอยู่ประมาณ250นะครับ แล้วก็ บวกค่าแรงนะครับส่วนมาก ที่ผมเปลี่ยนประมาณ 2-3 รอบแล้วค่าแรงก็อยู่ประมาณ400 บาทนะครับผม โอเคนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยนะครับก็400 บาทนะครับค่าแรงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับขับไปก็วิ่งฝั่งนี้มันขาด2รอบ2รอบแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็คลิปประมาณนี้นะครับแค่มาถ่ายให้ดูนะครับว่าการถอด เปลี่ยนน็อตล้อต้องทำยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับ แล้วก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีจ้าบ๊ายบาย